โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในช่วงของรวยเลือกได้นะคะกับต๊อชฐานิตกาญจนมณีเสถียรค่ะแน่นอนนะคะว่าในทุกวันค่ะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท Joy and Coin Corporation มานำเสนอคุณผู้ชมด้วยนะคะที่สำคัญก็คือมีมาแจกกันอย่างแน่นอนค่ะใครที่อยากจะได้รับของรางวัลนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ในช่วงท้ายรายการร่วมลุ้นกันได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเอาใจคนที่รักสุขภาพอยากจะมีหุ่นสวยอกอึ๋มมีรูปร่างที่ดีวันนี้มากันแบบครบชุดเลยทีเดียวนะคะกับเฟอร์รี่สูตรนั่นเองค่ะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์เราด้วยนะคะคุณกนกพรทองใจค่ะสวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
ดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพูดถึงรูปร่างที่ดีสาวๆหลายๆคนก็อยากจะมีรูปร่างที่ดีมีหุ่นที่ดีเวลาผ่านไปเนี่ยนะรูปร่างบางทีเอวสะโพกหน้าท้องหน้าอกมันก็ไปตามกาลเวลาทีนี้เราจะดูแลได้ยังไงบ้างล่ะคะพี่เฟิร์น
โอ้ยตอนนี้นวัตกรรมมันล้ำหน้าแล้วค่ะน้องต้อตอนนี้นะคะเราบอกว่าเรื่องที่ที่มีปัญหาอยู่ดึงมันไปได้เลยถ้าคุณใส่เฟอร์รี่สุดนะคะอ๋อตอนนี้ก็มีเสียงตอบรับมาค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่ปีใหม่มานะคะรับจนว่าโห
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปออกทุกจังหวัด on tour จะไม่ได้พักเลยนะคะ ตอนนี้ก็ว่าได้
แน่นมากเลย
แน่นจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหนล่ะคะมันถึงช่วยทำให้รูปร่างเราดีได้ขนาดนี้ค่ะ
ก็อย่างเช่นที่เราบอกว่าเนื้อผ้าของเรานะคะ มันเป็นไลกล้านาโนใยสังเคราะห์ผ้าหกเหลี่ยมนะคะ
อืมค่ะ
มีหน้าที่ทำอะไรมั่งฆ่าเชื้อแบคทีเรียทางอากาศ หลับกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์ เราจะใส่ห้าวันสิบวันสิบห้าวันไม่ต้องซักก็ได้
ไม่เหม็นเลยมันระบายอากาศดีไม่ร้อนไม่อึดอัด
ไม่เหม็นเลย ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอินฟราเรดที่เราถักทออยู่ในเนื้อผ้า นาโนก็จะไปอบรัดให้สรีระเราสัดส่วน
อืม
อินฟราเรดก็จะไปเผาผลาญไขมันส่วนเกิน
โอ้โห
นะคะ
มีหลายอย่างช่วยกันค่ะ
ค่ะ อบรัดให้สรีระได้สัดส่วนอกเป็นอกเอวเป็นเอว
ค่ะ
นะคะ แล้วยังไม่แค่นั้นเราก็จะมีหินคอนตัม หินคอนตัมเนี่ยเราก็ทำเป็นเล็กๆ แล้วก็ไปวางไว้ตามจุดเส้นประสาทต่างๆ
อืม ค่ะ
นะคะ มี สิบหก จุด
อื
ไม่ต้องไปฝังเข็มนะคะ
ม
ตอนนี้ก็คือว่าหลายคนว่าโหมันเป็นชุดอะไรกันแน่
ใส่ไปหลายอย่างเลยแล้วทีนี้คุณสมบัติของหินควอนตัมอย่างที่ใส่เข้าไปฝังวางไว้จุดต่างๆหกจุดเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรอะคะพี่เฟิร์น
สิบหก จุดนี้มันจะไปช่วยเรียงโมเลกุลเม็ดเลือดดำเม็ดเลือดแดงร่างกายให้เราสมดุล อย่างเช่นเราปวดหัวปวดหลังปวดเอวเป็นไมเกรนนอนไม่หลับปวดเข่าน้ำในหูไม่เท่ากันช่วยบรรเทาได้
อืม โอ้โหหลายอย่างเลยนะคะ
หลายอย่างมาก
ก็คือโมเลกุลต่างๆการทำงานระบบการไหลเวียนต่างๆในร่างกายเนี่ยจะดีขึ้น
ถูกต้อง
แล้วเห็นพี่เฟิร์นบอกว่าเป็นผ้าที่เป็นแบบผืนหกเหลี่ยมหรืออะไรเนี่ยคือจะช่วยยังไงคะถ้าเป็นการวางผ้าแบบนี้
ผ้าหกเหลี่ยม ผ้าหกเหลี่ยมเนี่ยเราวิธีการวิธีการเราออกแบบหรือเย็บนะคะเราก็จะมีคล้อยเห็นไหมนะเนาะ
ค่ะ อ๋อที่ที่ไขว้กันเนี่ยนะคะ
เนาะ คล้อยกันเนี้ยเนี่ยตามเส้นประสาทต่างๆของเราก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ อืม
นี่นี่สะบัดซ้ายสะบัดขวาสองเม็ดนี่จะมาเลี้ยงส่งสมองอันนี้ล่ะคะเป็นโยโย่ถูกต้องตรงนี้จะเป็นโยโยโย่คนเราเขมวหน้าท้องได้แต่เขมวข้างๆไม่ได้ปะ
นี่มีหินอยู่นะคะคุณผู้ชมอืม ไม่ได้ไม่รู้จะเอามันเก็บไปยังไงค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือบันเอวเห็นไหมคะเวลาเราก้มๆเงยๆมีบันเอวด้วย
อ๋อ ปวดหลังปวดเอวค่ะตรงนี้
ปวดหลังเส้น เส้นประสาททั้งหมดจะลงจุดศูนย์รวมมันจะอยู่กลางหลัง คนเราแขนขาดเดินได้ขาขาดเดินได้
ค่ะ
ถ้ากระดูกทับเส้นประสาทเราจะเดินไม่ได้ คือจุดสำคัญจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
อืม ค่ะ
นะคะเอ้ยแล้วกลับมาอีกทีนึง เอ๊ะตรงนี้รูอะไรคือเป็นการที่คว้านบันเอวแบบว่ามันไม่ล้าง เวลาเราก้มๆเงยๆแล้วมันจะไม่ล้าง
นี่คือเรามีการดีไซน์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ขาดนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นความตั้งใจให้เวลาเราก้มเงยหรือว่าชุดเนี่ยมันจะรับกับสรีระพอดีไม่หลังแล้วก็เรียกว่าใส่ออกไปนอกบ้านทำงานได้สะดวกมากค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ แล้วเอ้ยลงมาตรงนี้หลายคนว่าเป็นอะไรเหรอครับโอ้ยไม่ใช่ค่ะ ผ้าตรงนี้หลายคนถามว่าทำไมต้อง
ทำไมเป็นเป็นรูอยู่ล่ะคะพี่เฟิร์นโป๊หรือเปล่าอ่า
เป็น ใช่ เป็นรูตรงนี้นะคะ เราจะบอกไว้ว่าเราตั้งใจเปิดรูตรงนี้ไว้ให้คุณเวลาคุณใส่นะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณใส่กางเกงในไว้ข้างนอกนะคะ
อืม
เวลานี้รูตรงนี้เราสำหรับคนที่ถ่ายหนักถ่ายเบา นะคะเข้าห้องน้ำสะดวกสบายถูกต้องค่ะ
เข้าห้องน้ำสบายมากก็คือคุณใส่ชุดนี้ไปก่อนแล้วคุณก็ใส่กางเกงในทับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเข้าห้องน้ำคุณถอดกางเกงชั้นในออกปกติธรรมดาก็สามารถทำธุระส่วนตัวได้
ถูกต้อง
ไม่ต้องมาแบบถอดชุดทั้งชุดออกไม่ต้องเลยอ๋อ
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้คือความดีของชุดนี้
ค่ะ
แล้วยังมีอีกว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ กลางวัน ใส่ไปเหมือนเป็นเผือกอ่อนๆที่ลำตัวเราเราไปไหนเดินคล่องให้สะดวกสบายเวลาเรานั่งไม่ผิดท่านั่งรถนั่งเครื่องไม่ผิดท่า
ค่ะ
แต่กลางคืนล่ะคะคือเป็นชุดบำบัดเวลาทุกส่วนในร่างกายของคุณนอนไปแล้วปุ๊บมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณจะได้ผ่อนคลายมากที่สุดมันก็ได้หลายคนว่าใส่เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม ใส่เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย แล้วคุณผู้ชมหาเห็นเป็นชุดแบบนี้นะ ใส่สบายมาก คือถึงแม้ว่ามันจะแบบโอบกระชับรูปร่างเรา แต่การทำงานของมันคล่องตัวและที่สำคัญไม่ร้อนเลย และตรงนี้คือมันจะล้างดึงเนี่ย คือการวางผ้าแบบนี้มันจะทำให้หุ่นเรากระชับขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ปวดหลังสบายมาก
หุ่นดี ค่ะ ไม่ปวดค่ะ
นี่คือด้านหลังนะคะ
อันนี้คือแค่ด้านหลังอันนี้เห็นไหมอันนี้อะไรไหล่ซ้ายจะไปเอาพุงขวา
ค่ะ ดันขึ้นมายกขึ้นมาด้านนี้เขาวาง
ดันขึ้นมา ค่ะไหล่ขวาก็จะมาเอาพุงซ้าย
ไขว้
<laughs> ดันยกเข้าไป
อ๋อ
มันถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นห่วงยาง
ค่ะ
เราต้อง ออกแบบดีไซน์จริงๆอ่ะมันจะรายละเอียดมันจะมากกว่านั้นทุกด้านตรงนี้มันจะเป็นเส้นพลังงานทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะคะได้ทอต่างๆ
ทั้งหมด
แล้วจับเนี่ย จับดูก็รู้คุณผู้ชมค่ะ ไม่ร้อนเลย ใส่สบายมากนะคะ
ค่ะ เคลือบด้วยไข่มุกนะคะทำให้ผิวใส
ค่ะ คราวนี้กลับมาดูด้านหน้านิดนึงค่ะพี่เฟิร์น
โอ้ด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นทั้งชุดเลยนะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
furry suit เนี่ยนะคะ คือใส่ได้ทั้งชุดทั้งตัวก็คือเก็บทั้งหุ่นทั้งหน้าท้องทั้งบั้นท้ายทั้งหน้าอกนะคะหลังอ่ะมาด้านหน้าบ้าง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เอ๊ะนี่ทำไมแปลกอันนี้คือเป็นกางเกงที่เราซ่อนไว้ข้างในหน้าท้องของคนเราจะมีปัญหาถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราใส่แล้วถ้าเราไม่มีกางเกงอีกตัวหนึ่งมารัดไว้มันจะเอาไม่อยู่
หน้าท้องบางคนหน้าท้องใหญ่บางคนเพลแล้วบางคนแบบนี่แหละค่ะ ตรงนี้เก็บหมดเลย
ถูกต้องแล้วไม่ยังไม่แค่นั้นเรายังมีหินคอนตัมผังไว้ข้างในอีกนะคะอีกสี่จุดตรงนี้ก็จะช่วยทำอะไรย่อยอาหารเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะคะคนที่ท้องผูกเวลาคุณใส่ชุดเราคุณต้องทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วมันเขาเรียกว่ามันไม่ได้แค่นั้นนะคะ
ค่ะ นี่ ค่ะ อืม ค่ะ
มันได้ไปถึงช่องคลอด
ได้หมดเลยระบบการทำงานภายในของคุณผู้หญิงต่างๆ
ได้หมดเลย ค่ะ ชุดนี้เขาจะตั้งฉายาว่าอกฟูลูฟิตเพราะว่าข้างล่างมันจะช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงแล้วที่เราบอกว่าเอ๊ะนี่ล่ะมันจะไปเราดึงมาปุ๊บอกห่างจะให้ชิดอกคอยให้ตั้งอกได้ขยายอกใหญ่ให้
อืม อืม
firm confirm เลย
อ๋อนี่คือใส่เอาไว้ปึ้งติดเอาไว้นี่คือเอาไว้ใต้หน้าอกคือคือคุณใส่เสื้อชั้นในไว้ก่อนข้างในนะคะ
นะคะ ค่ะ นี่ ถูกต้อง
แล้วอันนี้คือไว้ด้านล่างฐานหน้าอกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเอ๊ะทำไมต้องมีสามตะขอใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาคนเราอ้วนๆถ้าเราถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆเราก็เลยเล่นสามลำดับครั้งแรกคุณจะไม่อึดอัดคุณต้องใส่ตะขอแรกก่อน
อืม แต่ขอข้างนอกสุดก่อนเพิ่งเพิ่งใส่ครั้งแรกค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะแล้วเวลาคุณชินแล้วหรือรู้ลดลดลงไปคุณก็ขยับ
บางทีตัวเล็กลงนะคะ
ขยับเข้ามาเรื่อย
ก็ขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
ๆใช่ค่ะ ชุดเรานี้ใส่สามปีถึงห้าปีนะคะไม่ต้องเปลี่ยนไซส์
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนไซส์ถ้าคน โตคุณจะเล็กกล้ามเนื้อของคุณน่ะจะแข็งแรงกระชับเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่แปะ
ค่ะ
น้ำหนักคุณหายไปก็จริงแต่ว่าทุกอย่างคุณใส่ได้เวลาคุณใส่ใส่ไปสิบห้าวันคุณมาซักอีกทีมันก็จะกลับมาตัวเท่านี้มันอาจจะยานออกไปนิดนึงสิบห้าวันนะคะเวลาคุณซักทีมันก็จะกลับมาคุณภาพจะออกมาเหมือนเดิม
โอ้ ดีมากเลยนะคะ
นะคะจะเหมือนกันตลอดเลยนะคะอันนี้คือเป็นที่เราดีไซน์ออกมา
ค่ะ
นะคะเราเนื้อผ้าเนี่ยเวลาคุณดึงอย่างเงี้ยดึงขึ้นนะคะเวลาคุณดึงอย่างนี้มันจะดึงไม่ไป
ไม่ไปเลยอ่ะคือแข็งแรงมากค่ะ
มันจะบล็อกนะคะมันจะบล็อก ค่ะ แล้วดูอย่างนี้นะไม่ร้อนไม่อึดอัดเพราะว่าระบายแล้วจับแล้วมันจะลื่นๆเห็นไหม
ค่ะ จับแล้วลื่นๆ คือจับเนื้อผ้าก็รู้เลยคุณผู้ชมค่ะว่าใส่แล้วสบายมาก อันนี้มีหลายไซส์ไหมคะพี่เฟิร์น
เออมี M L เอ็กซ์ แอล โหถึง หก เอ็กซ์ แอล
โอ้โหสำหรับคนแบบ
น้ำเอา
big size
ร้อยกว่า
หกเอ็กซ์ แอล ก็มี
น้ำหนักร้อยกว่านะคะ
ไม่ต้องห่วงน้ำหนักร้อยกว่าก็มีจนถึงตัวไซส์เล็กๆนะ แต่ว่าหุ่นไม่ค่อยดี อยากจะหุ่นดีใส่ได้เหมือนกัน
ใส่ได้บางคนเนี่ยเออวันก่อนที่พี่เพิ่งเจอมานะคะเอ๊ะตรงนี้ยังไม่ได้บอกตรงนี้ก็คือหลับกลิ่น
นะคะ ค่ะ เออเห็นมีข้างๆค่ะ
หลับกลิ่นเอ่อ พูดได้เนาะกลิ่น
ค่ะกลิ่นเหงื่อกลิ่นรักแร้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะที่ไม่พึงประสงค์นะคะ
อืมอืม
นี้แหละค่ะฆ่าเชื้อหลับกลิ่นอันนี้คือชัวร์เลยนะคะ
ได้ครบหมดเลยทั้งชุดมีหลายไซส์ขนาดนี้มีกี่สีคะพี่เฟิร์น
ได้ครบหมดเลย เออมีสองสีตอนนี้มีสีดำนะคะแล้วก็สีสีเนื้อ
ค่ะ สีดำกับสีเนื้อนี่คือการใส่ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากเห็นวันนี้ก็มี
ค่ะ ก็ต้องใส่แบบนี้
มีหุ่นมาใส่ให้คือคุณใส่เสื้อชั้นในกับกางเกงชั้นในปกติที่คุณใส่อยู่แล้วนะคะ ก็ใส่เสื้อชั้นในไปแล้วใส่เฟอร์รี่สูททับ แล้วค่อยใส่กางเกงชั้นใน แล้วก็ใส่เสื้อผ้าไปทำงานออกไปนอกบ้านได้หมดเลย
ค่ะ โอ้ยสบายเลย
ค่ะอาการที่เราสังเกตเห็นหลังจากที่เราใส่ไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีอาการยังไงบ้างคะ
โอ อาการใช่ไหมคะอย่างเช่นคนที่เขาปวดหัวปวดหลังเนี่ยมันจะดึงไปได้เลยบางคนไปผ่าตัดมาเนี่ยเขาก็เหมือนไปบำบัดให้เขาหายได้ไว
อืม ค่ะ
นะคะแล้วยังอีกหนำซ้ำนะคะ หลายคนที่นั่งเครื่องบินไกลๆกลับมานี่แบบงอมเลยไม่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
รู้สึกว่าผู้บริหารนะคะเขาไปถึงเมืองนอกกันมาเป็นสิบสิบวันตอนปีตอนคริสต์มาสตอนนี้กลับมาทุกคนที่ใส่ชุดโอเคยกนิ้วหมด
สบายมากเลยนั่งนานๆ
เวลาหนาว
หนาวๆก็ได้ค่ะ
ใช่ มันจะไปมันจะไปปรับอุณหภูมิของเราถ้าเราอยู่อากาศร้อนมันจะทำให้เราอ่ะเหมือนมีความรู้สึกว่าเย็นถ้าเราไปอยู่อากาศที่มันลบมันจะทำให้อุณหภูมิของเราในตัวเนี่ยเพิ่มมันจะไม่มันจะไม่หนาวเหมือนอย่างพี่เฟิร์นไปมาใช่ไหมคะ
อืม อืม ค่ะ
แบบหนึ่งองศามั่งลบสามองศาห้าองศามั่งเนี้ยถ้าเราไม่ร่างกายของเราไม่ดีพอว่าเรานานๆไปทีนึงเรากลับมาเนี่ยอย่างน้อยเราต้องพักประมาณสองถึงสามวัน
อืม บางคนต้องปรับร่างกายเจ็ตแลกโอยไปไหนไม่ได้ไม่ไหว
ถูกต้อง
แต่อันนี้สบายมากเลยเพราะว่าร่างกายมันได้ปรับแล้วด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ แบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าตามท้องตลาดก็พอมีอยู่บ้าง เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เนี่ยคือของแท้กับเฟอร์รี่สูตรล่ะคะพี่เฟิร์น
ของเรานะคะบริสุทธิ์หลายหลายคนก็จะบอกว่าณตอนนี้นะคะออกมาค่อนข้างจะคล้ายคลึงหรือเกือบจะเหมือนก็ว่าได้แต่เราการันตีว่าของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถ
อืม
test ได้ในในตัวของเราเองนะคะเอ่อหลายคนบอกว่าเนี่ยซื้อมาเหมือนของของเฟอร์รี่เป๊ะเลยนะคะเอามาให้คุณเฟิร์นดูบังเอิญพี่ไปบรรยายปุ๊บบอกว่าขอดูก็ได้แล้วพี่ใส่แล้วได้อะไรเขาบอกว่าใส่แล้วไม่มันได้แต่ความอึดอัด
ค่ะ อืม บางทีมันรัดอย่างเดียวอะค่ะ มันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วค่ะ
ใช่ ถูกต้อง แล้วมันไม่เห็นได้ผลเหมือนเอออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโอเค ถ้าเป็นของเราเราจะการันตี
อืม
นะคะถ้าคนที่เป็นคนผิวแห้งคุณทานน้ำเยอะๆผิวคุณจะไม่แห้ง
อืม
อันนี้คือได้ของเรานะคะคือมันไปปรับร่างกายจริงๆแล้วคนที่ท้องผูกท้องไม่ผูกคุณทานน้ำเยอะๆนะคะอาจจะไผ่ลงไปมั่งนะคะคนที่อั้นฉี่ไม่อยู่คุณใส่ของเรา
ค่ะ อืม อืม
กล้ามเนื้อของคุณกระชับมดลูกคุณดีขึ้นมันก็ไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ อืม
ของเราเนี่ยมันเหมือนกันว่าถ้าชัดเจนมากคือเหมือนกันเป็นการไปซ่อมแซม
ค่ะ
ซ่อมแซมอะค่ะยกตัวอย่างนะคะคนนะเนี่ยอายุตั้งแต่เกิดมาคนที่ใส่ของเราเนี่ยยี่สิบแปดถึงหกเจ็ดสิบ
อายุมากๆก็ใส่ได้ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้อายุน้อยสุดคืออายุสิบหก
โอ้โหเริ่มเริ่มเป็นสาวเอาไปใส่แล้วนะคะค่ะ
อายุสิบหก เอาไปใส่แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าน้องเขาไปไปแข่ง ฟุตบอลหรืออะไรสักอย่างนี่นะคะที่โรงเรียนแล้วก็ไปหกล้มแล้วคุณแม่เขาก็ได้มาถามพี่ว่าอย่างนี้ต้องทำยังไงว่าน้องเขาต้องนอนแบบยกแบบ
อืม
แบบป้าทรมานมากก็เลยบอกว่าแนะนำคุณแม่บอกว่าอย่างนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะอันนี้ก็พอดีบ้านพี่อยู่คลองสี่
อืม ค่ะ
จังหวะที่ได้เจอกันนะคะมีคนโทรมาเพราะว่ามีคนที่รู้จักพี่อยู่แล้ว
อืม
ก็โทรมาบอกเขาว่าอยู่ประมาณคลองสิบสิบกว่าสิบห้า ก็เลยอธิบายเสร็จปุ๊บคุณแม่เขาก็บอกว่าอย่างนี้ ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เงินหมื่นถูกไหมคะมันไม่ใช่อยู่ที่เงินล้านถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
เขาก็ตัดสินใจเลยค่ะบอกว่าอย่างนี้นะคะคุณเฟิร์นอยู่ตรงไหนขอนัดได้มาเจอที่โลตัสแล้วใส่ให้ลูกสาวก่อน
อืม
แล้วก็บอก